สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของดาบในตำนานกันดีกว่าครับ เรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยก็จะเอาใจคนชอบการ์ตูนหน่อยโดยเฉพาะการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง เรียกได้ว่าในการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเราก็ต้องใช้ดาบพิเศษถูกไหมในการที่จะจัดการตัดหัวอสูรให้ได้ครับ นั่นก็คือดาบนิจิเรนนะครับผมหลายๆคนก็คงสงสัยว่าแล้วแบบนี้เนี่ยที่ประเทศญี่ปุ่นนะมันมีดาบที่เป็นดาบพิฆาตอสูรจริงๆไหม ซึ่งเรียกได้ว่าในความเป็นจริงเนี่ยก็มีดาบแบบนั้นอยู่นะครับผมและเรียกได้ว่ามันเป็นดาบเล่มสำคัญของชาติญี่ปุ่นเลยครับคือเป็นดาบที่ถูกจัดเก็บเอาไว้เป็นสมบัติของชาติอะซึ่งไอ้ดาบดาบเนี้ยนะครับผมมีชื่อว่าดาบโดจิกิรินั่นเองนะครับดาบดาบนี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน ห้า สุดยอดดาบแห่งญี่ปุ่นเลย เรียกกันว่าเทนกะโกเคนนั่นเองครับคือ ห้า ดาบขั้นสุดยอดนะครับผมดาบดาบนี้เนี่ยที่ชื่อว่าโดจิกิรินะครับผมเพราะว่าการตั้งชื่อของญี่ปุ่นนะมันก็จะตั้งชื่อตามรูปลักษณ์ของมันถูกไหมของมีคมเนี่ยมักจะมีคำว่ากิริหรือคิริอยู่นะครับเพราะมันแปลว่าฟันหรือตัดให้ขาดออกไปตัวอย่างอย่างในการ์ตูนวันพีซเนี่ยนะครับผมง้าวของหนวดขาวเนี่ยก็ชื่อว่ามุราคุโมคิรินะครับก็แปลว่าอะไรง้าวผ่านนภายังไงเลยครับผมก็คือง้าวตัดเมคาอะไรประมาณนี้ครับก็เลยเป็นที่มาว่าอ๋อทำไมถึงต้องมีคำว่ากิริหรืออ่านว่าคิริเนี่ยอยู่ในชื่อของของมีคมในประเทศญี่ปุ่นครับดาบดาบนี้เนี่ยไม่ได้รู้ที่มาแน่ชัดนะครับผมว่าถูกสร้างเมื่อไหร่แต่ถูกเชื่อกันว่าอายุของมันเนี่ยเก่าแก่มากกว่า หนึ่งพัน ปีแล้วนะครับผมถูกตีโดยนักตีดาบชื่อดังครับที่มีชื่อว่ายาสุสุนะครับเขาคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตีดาบได้เทพมากๆนะครับผมเพราะว่าเวลาเราดูดาบเนี่ยดาบยิ่งส่องประกายออกมาจากแสงมากเท่าไหร่เขาว่ากันว่าดาบนั้นเนี่ยมันบางและคมมากๆยังไงเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะตีดาบให้บางและคมและแข็งแกร่งเนี่ยมันเลยเป็นเรื่องที่ยากมากๆนั่นเองแถมวิธีการตีเมื่อพันปีก่อนนะยังเป็นวิธีการตีที่เรียกได้ว่าเป็นวิธีการตีแบบยุคโบราณนะครับมันก็จะแตกต่างจากปัจจุบันที่มีอุปกรณ์ช่วยเหลือมีเทคนิคอะไรเพิ่มขึ้นมาเยอะเรียกได้ว่าดาบดาบนี้อ่ะตีมาอย่างแบบโอ้โหประณีตทุกระเบียบนิ้วเลยแม้ว่าการเวลาจะผ่านมานานแสนนานแล้วแต่ในปัจจุบันดาบดาบนี้ก็ยังถูกเก็บไว้แสดงอยู่และยังคงดูใหม่อยู่แต่เรียกได้ว่าสิ่งที่เราพูดมามันดูไม่ได้มีการไปล่าอสูรเลยถูกป่ะโอ้ทุกคนมาดูเนี่ยไม่ได้อยากดูหรอกว่าดาบนี้มันประณีตขนาดไหนเฮ้ยมันเป็นสมบัติของชาติเหรอวะทุกๆคนคงมาฟังว่ามันฆ่าอสูรยังไงกันทำไมมันถึงกลายเป็นดาบพิฆาตอสูรในชีวิตจริงครับตามตำนานได้กล่าวเอาไว้นะครับผมว่าซามูไรที่มีนามว่ามินาโมโตะโนโยริมิสึครับได้ใช้ดาบนี้นะครับผมในการจัดการกับอสูรที่อาละวาดอยู่ซึ่งดาบดาบนี้เนี่ยที่มันได้ขึ้นชื่อมากๆเลยโดจิกิริเนี่ยเป็นเพราะว่านะครับผมมินาโมโตะโนโยริมิสึเนี่ยได้เข้าต่อสู้กับอสูรชูเทนโดจิครับในการอาละวาดในครั้งนั้นเนี่ยมินาโมโตะพุ่งเข้าไปใช้ดาบดาบนี้ที่มันบางและคมเป็นดาบประณีตชั้นยอดมากๆฟันทีเดียวครับผมฟึบ หัวของชูเทนโดจิเนี่ยขาดออกมาในทันทีเลย โดยชูเทนโดจิเนี่ยก็ไม่ใช่ปีศาจไก่กาครับ เรียกได้ว่าที่เกียวโตเนี่ยสมัยก่อนก็จะมีตำนานของปีศาจมากมายถูกไหมชูเทนโดจิเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในปีศาจที่ร้ายกาจมากๆนะครับผมและขึ้นชื่อลือชา เรื่องการลักพาตัวผู้คนออกไปครับผมคือเรียกได้ว่าใครมาแถวถิ่นกูเนี่ยกูจับฆ่าหมดเลยนะครับอุปลักษณ์นิสัยของมันเนี่ยก็จะชอบกินเหล้าขี้เมาไปเรื่อยครับเจอใครคณะเดินทางส่งของมาก็จับมาฆ่าหมดเลย ซึ่งไอการกระทำลักษณะแบบนี้เนี่ยโอ้มันเหมือนแบบเป็นตั้งตัวเป็นปีศาจยากุซ่าเลยอ่ะคือใครมาก็จับหมดถูกไหมนั่นทำให้เกิดปัญหาต่อประเทศญี่ปุ่นเป็นอย่างมากยังไงนะครับการส่งของจากจังหวัดสู่จังหวัดเนี่ยมันทำได้ยากมากๆเพราะต้องเจออะไรแบบนี้ครับสุดท้ายเนี่ยเมื่อตัวของชูเทนโดจิได้ถูกปราบก็เลยกลายเป็นวีรกรรมครั้งยิ่งใหญ่และดาบโดจิกิริเองก็ได้ถูกยกย่องนะครับผมว่าเป็นสุดยอดแห่งดาบตั้งแต่นั้นเลยเพราะว่าฟันอสูรที่ร้ายกาจฉับเดียวหัวหลุดออกมาเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าดังมาจากตำนานนี้เลยครับผมเล่าสืบทอดต่อกันมาแล้วต่อจากนั้นเองเจ้าของดาบดาบนี้เนี่ยก็ถูกเปลี่ยนมือมาเรื่อยๆนะครับผมจนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าสี่หก เนี่ยได้มีการบันทึกที่ชัดเจนว่าตระกูลมัตสึไดระที่เป็นผู้ครอบครองดาบโดจิกิรินี้อยู่ครับก็ได้ขายดาบต่อให้กับนักค้าดาบพ่อค้าดาบแล้วจากนั้นเนี่ยดาบก็มีการซื้อขายไปเรื่อยๆจนสุดท้ายนะครับผมก็ได้ถูกเอามาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ของชาติญี่ปุ่นนั่นเองครับก็กลายเป็นสมบัติแห่งชาติไปแล้วก็ยังได้ถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในห้าสุดยอดแห่งดาบของประเทศญี่ปุ่นด้วยนั่นเองครับและนี่เป็นเรื่องราวสั้นๆในวันนี้นะครับผมโดยเรื่องราวนี้นะครับแฟนคลับส่งมาให้ซึ่งมันก็มีต้นตอมาจากเพจแคทดัมนะครับเขาก็แปลภาษาไทยไว้แล้วเหมือนกันก็ลองไปดูในแคทดัมได้เหมือนกันก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมก็ให้เครดิตเอาไว้ครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมหากท่านผู้ชมเนี่ยอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ